อาร์ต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 ตื่นเฮ้ยอาร์ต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  เสียงตะโกนเรียกของเพื่อนๆดังก้องไปทั่วบริเวณข้างสนามฟุตบอลที่มีศาลไม้ตั้งอยู่ ท้องฟ้ายามนี้ทอแสงสีแดงอมส้ม พระอาทิตย์เตรียมลาลับขอบฟ้า เด็กนักเรียนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านไปจนเกือบหมดแล้ว เว้นแต่พวกเขาทั้ง6คน อาร์ตรู้สึกมึนหัว มีความเจ็บปวดเบาบางปรากฏอยู่ในความรู้สึก เด็กหนุ่มนักกีฬาที่ร่างกายแข็งแรง ไม่ควรจะเป็นลมล้มพับไปได้ง่ายๆอย่างนี้ ทุกคนรอบข้างล้วนรู้สึกเป็นห่วงและกังวลจนจับใจโดยเฉพาะนิ้ง อาร์ตฟื้นแล้ว นิ้งโผล่เข้ากอดเด็กหนุ่มทันทีที่เห็นเขาลืมตาขึ้นมา เพื่อนคนอื่นๆที่เหลือมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มอย่างไม่คิดอะไร เพราะนิ้งและอาร์ตโตมาด้วยกัน บ้านของคนทั้งสองอยู่ติดกัน เด็กหนุ่มค่อยๆแกะมือของเพื่อนสาวออกจากตัวแล้วส่ายหัวไล่ความมึนงง พยายามรวบรวมสติเพื่อปะติดปะต่อเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนที่สติของเขาจะหลุดลอยหายไป พี่มะลิ พี่มะลิอยู่ไหน พี่มะลิ ใช่แล้ว สิ่งแรกที่เด็กหนุ่มคิดถึงคือแฟนสาวของตน ภาพสุดท้ายที่สมองจดจำได้คือเธอที่อยู่ข้างเขาตลอดเวลา และเขาก็คือตัวการที่พาเธอเข้าไปในห้องนั้นด้วย ขณะที่เขาเสียงดังขึ้นมา เพื่อนๆก็พยายามเรียกสติอาร์ตให้กลับมาโดยเร็วที่สุด ก่อนที่เสียงโวยวายของเขา จะดังจนทำให้อาจารย์หรือยามที่ยังอยู่ในบริเวณโรงเรียนแห่กันมาซักไซ้สอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น คนที่เล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังพร้อมๆกันคือพัด ในวินาทีที่อาร์ตหมดสติไปนั้น คนแรกที่มะลิคิดถึงคือพัด เธอโทรหาเขาอย่างร้อนใจ น้ำเสียงที่ได้ยินผ่านโทรศัพท์นั้นฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ได้ยินชัดเจนแต่เสียงสะอื้นที่ดังเข้ามากลบเสียงพูดไปจนหมด พัดต้องใช้เวลาเกือบ5 นาทีกว่าจะได้ความว่าทั้งสองคนอยู่ที่ไหนในเวลานั้น เมื่อทราบเรื่องราวทั้งหมด เขาก็รีบวิ่งมายังอาคารหลังนี้โดยเร็วที่สุด แม้ว่าจะไม่รู้ถึงสาเหตุและความเป็นไปใดๆเลยก็ตาม ภาพแรกที่พัดได้เห็นหลังจากเข้ามาในห้องเก็บของข้างในอาคาร คือร่างของเพื่อนรักที่นอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น ข้างๆกันนั้นมีเด็กสาวรุ่นพี่นั่งร้องไห้ตัวสั่น ขณะที่สองมือประคองศีรษะคนรักที่ไม่ได้สติเอาไว้ พัดรีบวิ่งเข้าไปเขย่าตัวเพื่อน ก่อนที่ภูและกล้าจะตามมาติดๆหลังจากวิ่งไปบอกฟ้ากับนิ้ง และทุกคนก็ได้ตามมาด้วยกัน ทุกคนมองไปรอบห้องที่มืดสนิท แล้วรู้สึกขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ลึกลงไปในใจ พวกเขารู้ดีว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะเข้ามาเพื่อหาความสนุกโดยพลการ พัดและภูช่วยกันประคองร่างของอาร์ตให้ตั้งตรงโดยพาดแขนทั้งสองข้างของเพื่อนไว้กับไหล่ สองขาของเพื่อนรักในตอนนี้ไม่มีแรงพยุงใดๆ ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้สักนิด ทำให้พวกเขารู้สึกหนัก ต้องพยายามพาอาร์ตเดินออกมาข้างนอกอย่างทุลักทุเล กล้าเข้าไปพยุงมะลิให้ลุกขึ้น ขาของเธออ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรง น้ำตานองหน้า สองมือสั่นเทาด้วยความตกใจ แต่เธอก็พยายามกัดฟันพาตัวเองออกมาจากห้องหน้าขนลุกนั้นได้ในที่สุด ส่วนฟ้าและนิ้งหลังจากเห็นสภาพของอาร์ตแล้ว ก็รีบออกไปหากล่องปฐมพยาบาลมาเตรียมรอไว้ในทันที เวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่ง อาร์ตก็ดูไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นขึ้นมา จนนิ้งเป็นฝ่ายพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย เราเรียกรถพยาบาลดีไหมอะ แต่คนอื่นๆก็ห้ามไว้ เพราะกลัวว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมา โดยเฉพาะมะลิที่กลัวจะมีคนรู้ว่า เธอแอบพาคนนอกไปยังเขตหวงห้ามของห้องสมุด พี่ต้องกลับไปปิดห้องอะ จู่ๆมะลิก็พูดขึ้นมา แน่นอนว่าทุกคนต่างห้ามเป็นเสียงเดียวกัน เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีก แต่เธอก็ยังยืนกรานว่าจะต้องกลับไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ หากอาจารย์เข้ามาพบว่าห้องนั้นเปิดอยู่ อีกทั้งยังมีของที่ถูกหยิบออกมาจากที่เก็บของของมันอีกด้วย เหตุผลของเธอฟังดูมีน้ำหนัก แต่ในเวลานี้ไม่มีใคร กล้าที่จะตามเธอไปยังห้องเก็บของที่มืดสนิทห้องนั้น ครั้นจะให้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว กลับเข้าไปในห้องที่เพิ่งเกิดเรื่องร้ายๆก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลไม่แพ้กัน เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนเองครับ ภูพูดขณะที่ก้มหน้ามองพื้นอยู่อย่างหนักใจ แต่ในเมื่อไม่มีใครอาสา เขา ที่พอจะทำใจกล้าได้อยู่บ้าง ก็จะต้องออกหน้ารับแทน เธอคนนี้เป็นแฟนของเพื่อนรัก ถ้าอาร์ตตื่นมาแล้วรู้ว่าพวกเราปล่อยเขาหรือปล่อยให้พี่มะลิกลับไปที่ห้องนั้นคนเดียว อาร์ตคงจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่ เมื่อตกลงกันได้แล้ว ภูกับมะลิ ก็พากันเดินมาจนถึงหน้าห้องเก็บของนั้น สายตาสองคู่ จดจ้องไปยังความมืดเบื้องหน้าด้วยความกลัว เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ ภู เรียกมะลิเสียงเบา เมื่อเห็นเธอหลับตาพลางกำหมัดทำท่าจะเดินตรงเข้าไปในห้อง ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน มือข้างหนึ่ง แตะลงบนไหล่รุ่นพี่พร้อมกับพูดขึ้นมาเบาๆแม้เสียงนั้นจะสั่นเทา แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจว่าจะไม่ทิ้งรุ่นพี่สาวต้องเผชิญเรื่องราวเพียงลำพัง แสงไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ ถูกสาดไปทั่วห้องเพื่อหาสมุดเล่มนั้น มะลิมั่นใจว่ามัน ต้องอยู่บนพื้นตรงไหนสักที่หนึ่ง และมันก็จริงดังนั้น พวกเขาเห็นสมุดเก่าๆถูกวางทิ้งอยู่บนพื้น ปกของมันสะท้อนแสงไฟฉายบอกตำแหน่งของตัวเอง พี่ เล่มนั้นใช่ไหมครับพี่มะลิใช่ไหม ภู ถามแต่ไม่กล้าเข้าไปหยิบ มะลิ จ้องมองมันอย่างหวาดระแวง แต่สุดท้ายก็เดินเข้าไปหยิบมันมาถือไว้ในมือ เธอต้องจัดการเก็บกวาดและจัดทุกอย่างในห้องนี้ให้อยู่ในสภาพเดิมเพื่อตัวของเธอเอง เด็กสาวค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ตู้ไม้หลังเดิมอย่างช้าๆขณะที่ภูมองหาเศษกระดาษที่พี่มะลิบอกไว้แต่ยังไม่เห็นแม้แต่วี่แววของมัน สมุดที่อยู่ในมือนั้นเย็นเยียบ สิ่งที่มะลิสัมผัสได้ไม่ใช่สัมผัสของหน้ากระดาษหรือปกแข็งๆของสมุด เธอคงไม่มีทางรู้ว่าแท้จริงแล้ว ปกของสมุดเล่มนี้ทำมาจากอะไร ถ้าเธอไม่ได้ถือมันไว้ในมือด้วยตัวเอง มะลิเริ่มน้ำตานองหน้า เมื่อรับรู้ถึงสัมผัสของปกสมุดเล่มนั้น เธอไม่มีทางจำผิดแน่ว่า ความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ตรงมือของเธอตอนนี้คือสัมผัสเดียวกันกับสัมผัสที่เธอได้รับยามกุมมือแฟนหนุ่มของเธอ หนังมนุษย์ที่ถูกนำมาหุ้มสมุดเก่าคล่ำคลึนั้นไว้ทำให้เธออยากร้องไห้และรีบออกไปจากห้องนี้ ทั้งสีที่คล้ำสัมผัสที่เหนียวแห้งของมัน ล้วนแต่สร้างความรู้สึกอันเลวร้ายให้กับมะลิ แต่เธอก็ไม่อาจทิ้งมันไปเฉยๆได้ เพราะกลัวว่าจะถูกลงโทษจากอาจารย์ เธอคือความหวังของครอบครัว เธอจะไม่ยอมให้อะไรมาทำลายอนาคตในการเรียนของเธออย่างเด็ดขาด มะลิใช้สองมือที่สั่นเทาประคองสมุดและใส่มันกลับเข้าไปในตู้ไม้ที่อยู่ริมผนัง ภูที่พบเศษกระดาษแล้วจึงเดินตามเข้ามา เมื่อประตูถูกปิดลง ภูพยายามแปะเศษกระดาษนั้นไว้ที่เดิมตามรอยที่หลงเหลืออยู่บนบานประตู เฮ้ย นี่มันยันนี่หว่า ภูพูดพลางหน้าซีด เพราะตัวหนังสือสีแดงที่ปรากฏอย่างเลือนลางตรงหน้าเขานั่นเอง เด็กหนุ่มจ้องมองมันอย่างฉงน รู้สึกว่าเคยเห็นยันแบบนี้มาก่อน แต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเห็นมาจากที่ไหน จะยันอะไรก็ช่างมันเถอะภู รีบออกกันไปเถอะนะ มะลิส่งเสียงบอกให้ภูรีบออกจากห้อง เธอไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปอีกแม้สักนาที ทั้งสองเดินผ่านความมืดในห้องเก็บของออกมาจนถึงด้านนอกที่มีแสงสว่าง พอดีกับที่ทางบ้านของมะลิโทรมาตามให้กลับบ้าน เธอจึงขอแยกตัวกลับในทันที โดยฝากภูไปบอกกับอาร์ตว่าให้โทรหาเธอทันทีที่ถึงบ้าน อาร์ตนั่งฟังเรื่องราวทั้งหมดจนจบ แล้วก็ได้แต่โทษตัวเอง เพราะความอยากรู้อยากเห็นของเขาแท้ๆที่ทำให้มะลิ ต้องมาพบเจอกับเรื่องร้ายๆทั้งหมดนี้ เด็กหนุ่มนักกีฬาสบถออกมาก่อนจะขอตัวจากเพื่อนๆเพื่อกลับบ้านอย่างรีบร้อน เวลา 20:09 น.หลังจากกลับถึงบ้านแล้ว อาร์ตต้องร่วมโต๊ะอาหารเย็นกับครอบครัวตามปกติ เขา พยายามทำตัวให้เหมือนกับทุกๆวัน ไม่ให้มีข้อแตกต่าง จนถูกจับสังเกตได้ กว่าเขาจะมีเวลาโทรหาแฟนสาว ก็ผ่านไปจนมืดค่ำแล้ว อาร์ตเป็นยังไงบ้างอะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ทันทีที่รับสายมะลิก็ยิงคำถามใส่อาร์ตอย่างไม่เว้นช่องว่างให้เขาได้ตอบกลับเลย ทั้งสองต้องใช้เวลาครู่หนึ่ง กว่าความกังวลและความตื่นเต้นจะลดลงสู่ระดับปกติพอให้พูดคุยกันได้ พี่มะลิ พี่มะลิเอาสมุดนั่นเก็บเข้าตู้ไปแล้วเหรอ อาร์ตถามด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ใช่ พี่เก็บไปแล้วอะ มะลิตอบเสียงสั่นเพราะความกลัวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เฮ้อ พี่ใจแข็งเป็นบ้าเลยอะ พี่ทนเห็นกระดูกนั้นได้ยังไงอะ แล้วตอนนี้พี่โอเคไหม อาร์ตรู้สึกทึ่งในความกล้าของเด็กสาวที่ดูภายนอกไม่ต่างอะไรจากหนอนหนังสือหรือเด็กเรียนคนหนึ่ง แต่คำถามของเขา ไม่มีคำตอบ พี่มะลิ พี่มะลิเงียบทำไมอ่ะเป็นอะไร อาร์ตเริ่มสงสัยกับท่าทีของแฟนสาว กระดูกอะไรเหรออาร์ต อย่าแกล้งกันนะ พี่กลัวจริงๆนะ แกล้งหรือเปล่าอ่ะ มะลิเสียงสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ตอนนี้น้ำตาของเธอไหลพรากลงมาอาบใบหน้าจนเปื้อนไปหมด เด็กหนุ่ม จึงเล่าให้ฟัง และยืนกรานถึงสัมผัสของความรู้สึกครั้งแรกที่เขาล้วงมือเข้าไปในตู้นั้น เขา ไม่มีทางลืมช่วงเวลาที่ปลายนิ้วของเขาสัมผัสกับวัตถุสองสิ่ง หนึ่ง คือกระดูก อีกหนึ่งคือสมุด แม้มะลิจะพยายามบอกให้อาร์ตเลิกแกล้งเธอสักที แต่เขาก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะทั้งหมดที่เขาพูดไปนั้นคือความจริง ไม่ใช่การกลั่นแกล้งแต่อย่างใด พี่มะลิ มันมีกระดูกจริงๆนะ ผมจับมากับมือ กระดูกแข็งๆกับปกสมุดเก่าๆอันนั้นน่ะ อาร์ตยืนยันเสียงแข็ง อาร์ตว่ายังไงนะ สมุดปกสักๆงั้นเหรอ อีกครั้งที่การรับรู้ของทั้งสองคน เริ่มตรงกันข้าม สัมผัสที่มะลิได้รับคือ ปกสมุดนั้น ทำมาจากหนังมนุษย์ไม่ใช่หนังสัตว์ เธอแน่ใจ ส่วนอาร์ตนั้น ยืนยันว่ามันคือ กระดาษเก่าๆสักๆไม่มีทางเป็นหนังไปได้อย่างแน่นอน ทั้งสองคน พยายามบอกเล่าสิ่งที่ตนได้สัมผัส โดยที่มันขัดแย้งและไม่เหมือนกันเลยสักนิด มีเพียงสิ่งเดียวที่ตรงกันนั่นคือวัตถุชิ้นหนึ่งเป็นหนังสือหรือสมุดอย่างแน่นอน เว้นแต่เพียงวัสดุที่ห่อหุ้มนั้นต่างกัน จะอะไรก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเก็บไปแล้วก็จบอะ หลังจากเถียงกันอยู่นาน อาร์ตก็รู้สึกเริ่มหงุดหงิดไม่อยากที่จะเถียงอะไรกับเธอไปมากกว่านี้ แม้ว่าเขาจะยังรู้สึกผิดแต่อารมณ์ของอาร์ตก็มักจะนำเหตุผลอยู่เสมอ จนในที่สุดอาร์ตก็ตัดสินใจวางสายไป โดยไม่สนว่า รุ่นพี่สาวคนรักกำลังร้องไห้มากมายแค่ไหนเพราะความกลัว มะลิถูกทิ้งให้อยู่กับความเงียบหลังจากคนรักวางสายไป จิตใจที่อ่อนแออยู่แล้วเหมือนถูกเหยียบซ้ำ เธอก้มหน้าก้มตาร้องไห้ โดยไม่กลัวว่าคนที่บ้านจะได้ยินเสียงของเธอแม้แต่น้อย แปลก ที่เธอร้องไห้จนแสบคอไปหมด แต่ไม่มีใครสักคนขึ้นมาเคาะประตูถามถึงความผิดปกตินี้ มะลิที่เหนื่อยจากการร้องไห้เสียใจ คิดอยากจะลุกไปอาบน้ำเพื่อเข้านอน วันเลวร้ายนี้จะได้ผ่านพ้นไปเสียที จังหวะที่เธอลุกขึ้นจากโต๊ะนั้นเอง แขนข้างขวาของเธอ ก็ปัดเอากระเป๋านักเรียนแบบถือของโรงเรียนตกลงกับพื้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอร้องออกมานั้น ไม่ใช่เพราะกระเป๋าที่ตกอยู่ แต่ เป็นสมุดเก่าๆเล่มหนึ่ง ที่ร่วงออกมาจากกระเป๋า เฮ้ย มาได้ยังไงอะ เพียงแค่มองผ่าน เธอก็จำได้ในทันทีว่า สมุดเล่มที่นอนอยู่กับพื้นห้องตอนนี้ คือเล่มเดียวกันกับที่เธอเก็บมันไว้ในตู้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา มะลิขาอ่อนทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความกลัว เธอนั่งมองสมุดตรงหน้าอย่างไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี สิ่งเดียวที่เธอคิดได้ในตอนนี้ คือเธอต้องรีบไปขอความช่วยเหลือจากพ่อกับแม่ เด็กสาวรวบรวมแรงเท่าที่มีพยุงตัวขึ้น หวังจะเปิดประตูห้องนอนออกไปข้างนอก แต่แล้วสติของเธอก็ขาดไป หยิบมันขึ้นมา เสียงหนึ่งดังก้องในหัวของเธอ พร้อมกับสติที่ค่อยๆเลือนลางหายไป ความทรงจำของเธอเหมือนขาดช่วง ภาพสุดท้ายที่จำได้ก็คือ ภาพของบานประตูห้องนอน แต่ตอนนี้ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า คือสมุดเก่าเล่มนั้น ถูกถือเอาไว้ด้วยมือทั้งสองข้างของเธอเอง มะลิกรีดร้องสุดเสียง แล้วขว้างสมุดเล่มนั้น กระทบเข้ากับผนังห้องเสียงดัง แม้จะเป็นเวลาแค่ไม่กี่วินาที แต่เธอก็พอจะจับความรู้สึกได้ว่า สัมผัสของปกสมุดเล่มนั้น ไม่ใช่หนังของมนุษย์อีกต่อไปแล้ว แต่มันสากคล้ายกับกระดาษเก่าๆที่ชื้นพอสมควร สมุดที่ถูกขว้างด้วยแรงทั้งหมดที่มีของเด็กสาว ขณะที่มันลอยเคว้งในอากาศ ก็มีกระดาษเก่าๆอีกแผ่นหนึ่งร่วงลงพื้น แม้ไม่อยากจะรับรู้ แต่ความบังเอิญหรือไรก็ไม่อาจบอกได้ กระดาษที่ร่วงลงมานั้นถูกพับเอาไว้ในขนาด1/4ของกระดาษรายงาน สีของมันเริ่มเหลืองตามกาลเวลา แต่ที่ด้านบนของมันมีตัวหนังสือถูกเขียนเอาไว้อย่างชัดเจน จงอ่าน ถ้าอยากรอด นั่นคือสิ่งที่ถูกเขียนเอาไว้บนกระดาษด้วยลายมือหวัดๆพออ่านได้ จากสีของมัน น่าจะถูกเขียนด้วยดินสอ เธอคิดอย่างนั้น อีกครั้งที่เธอ ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความกลัวและทางออก เธอ ไม่รู้ว่า สิ่งที่เขียนเอาไว้บนนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเพียงเรื่องตลกที่มีไว้แกล้งกัน เวลานี้เธอกลัวมาก กลัวจนไม่กล้าจะทำอะไร แต่ ประโยคที่เขียนเอาไว้บนกระดาษแผ่นนั้น อาจเป็นทางออกทางเดียวของเธอก็ได้ ไม่รู้อะไรดลใจ ให้เธอหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาถือไว้ในมือ กระดาษนั้น เก่าจนเริ่มกรอบ สีที่เหลืองปนกับกลิ่นอับชื้นทำให้มัน ไม่น่าอ่านเอาเสียเลย แต่เธอ ก็ต้องอ่าน เผื่อว่ามัน อาจจะช่วยอะไรเธอได้ ถึง ใครก็ตาม ที่ได้อ่านจดหมายนี้ หากใครที่ได้อ่านจดหมายฉบับนี้ นั่นหมายความว่า คุณ ได้เข้ามาข้องเกี่ยว กับคำสาปของโรงเรียนแห่งนี้แล้วเหมือนกันกับผม ผม เคยเป็นคนหนึ่ง ที่ถูกคำสาปนี้ ติดตามตัวมาตลอดเวลาหลายปี แต่ผมยังเอาตัวรอดมาได้ ส่วนเพื่อนๆของผมนั้น ตายกันหมดแล้ว ถ้าคุณ กำลังอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่ นั่นหมายความว่า คุณ ได้พบกับสมุดเล่มนี้แล้ว ทุกอย่างมันเริ่มจากสมุดเล่มนี้ และมัน ไม่มีทางออกอื่นจนกว่าทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง จะตายกันหมด ผม ขอเตือนว่า ทุกคน ต้องรีบหยุดเรื่องราวทุกอย่างตั้งแต่ตอนนี้ ทุกอย่าง จะยังไม่เริ่มขึ้นจนกว่าจะมีศพแรก ไม่ว่าคนที่กำลังอ่านอยู่จะเป็นใคร คิดดูให้ดีว่า มีเพื่อนของคุณ ตายไปแล้วบ้างหรือเปล่า ถ้ายังไม่มี นั่นคือทางรอด คุณ ต้องรีบเอาสมุดเล่มนี้กลับไปคืนที่ของมัน แล้วอย่าเข้าไปยุ่งอีก นั่นคือทางรอดเดียว จำไว้ อย่าให้มีศพแรกเป็นอันขาด มะลิ อ่านตัวหนังสือที่ถูกเขียนไว้อย่างหวัดๆจบทุกบรรทัดทุกตัวอักษร เธอ ไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกเช่นไรในตอนนี้ เธอ ควรจะเชื่อมันดีหรือไม่ ว่านี่คือคำสาปจริงๆไม่ใช่การกลั่นแกล้ง แต่มันคือสิ่งที่กำลังจะพรากชีวิตของเธอและคนอื่นๆไป มัน คือความจริงหรือเรื่องโกหกเธอไม่รู้ เธอไม่สามารถตอบได้ แต่การที่สมุดเล่มนี้กลับมาอยู่ที่กระเป๋าของเธอ ทั้งที่มัน ควรจะอยู่ในที่ของมัน ก็แสดงว่า นี่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว มะลิกดโทรศัพท์หาอาร์ตทันที อาร์ตเอง ก็เป็นคนหนึ่ง ที่ได้สัมผัสกับสมุดเล่มนี้โดยตรง เป็นไปได้ว่าเขา อาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายก็เป็นได้ แต่แล้วหัวใจของมะลิก็แทบหยุดเต้น เมื่อเสียงที่เธอได้ยินจากปลายสาย คือระบบฝากข้อความอัตโนมัติ น้ำตาที่เพิ่งหยุดไหล กลับมาไหลนองอีกครั้ง เธอรู้สึกหวาดกลัว และเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เพราะอะไร ทำไมเธอจึงต้องมาเจอเรื่องอย่างนี้เพียงลำพัง ทั้งที่เธอ ไม่ใช่คนเริ่ม ไม่ใช่คนที่อยากรู้อยากเห็น ไม่แม้แต่จะเห็นด้วยกับการเข้าไปในห้องนั้น เรี่ยวแรงของมะลิเริ่มเหลือน้อยเต็มที เธอ ใช้แรงเท่าที่มี คลานไปยังบานประตูห้องนอนของตัวเอง ที่อยู่ถัดไปไม่ไกลนัก มือเล็กๆเอื้อมไปบิดลูกบิดประตูให้เปิดออก จากนั้นใช้มืออีกข้างผลักบานประตูให้เปิดกว้าง แล้วสิ่งที่เธอได้เห็น ก็ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เด็กสาวในท่าคลานอยู่กับพื้น กำลังสบตากับหญิงชราผอมแห้งคนหนึ่ง หญิงชราคนนั้น ผอมซูบจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ใบหน้านั้นบิดเบี้ยวอย่างผิดธรรมชาติ ริมฝีปากฉีกกว้าง จนเกือบถึงใบหู ภายในช่องปากไร้ฟันและลิ้น ที่เบ้าตานั้นว่างเปล่า กลวงโบ ไม่มีทั้งตาดำและตาขาว หญิงชราในท่านั่งชันเข่า ยิ้มหวานให้มะลิอย่างน่าขนลุก ตอนนี้เด็กสาวตัวแข็งจนไม่สามารถส่งเสียงใดๆออกมาได้ ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความกลัว ก่อนที่ร่างของหญิงชราตรงหน้าจะขยับเข้ามาใกล้ จนในที่สุดใบหน้าของทั้งสองก็แนบสนิทกันพอดี